สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเทศบาลตำบลแม่คำที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ เทศบาลที่มีความน่าสนใจของสถานที่ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมครับ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยว คาเฟ่ร้านอาหาร วิถีชีวิตของคนในชุมชนรวมไปถึงมิตรภาพที่จะได้รับจากที่นี่กัน เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
เทศบาลตำบลแม่คำตั้งอยู่ในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทั้งในด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมล้านนา และเศรษฐกิจของชุมชน ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังมีความสำคัญในฐานะชุมชนการเกษตร ที่เป็นแหล่งผลิตสินค้าทางการเกษตรคุณภาพสูง เช่น ข้าว ผัก และผลไม้ต่างๆและส่งผลผลิตต่างๆเหล่านี้ไปยังห้างร้าน สถานประกอบการและโรงแรมทั่วจังหวัดเชียงราย จะขอพาท่านไปสัมผัสกับชุมชนอันแสนอบอุ่น และแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของที่นี่กันครับ เทศบาลตำบลแม่คำเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการท้องถิ่นที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชุมชน ภายในเทศบาลมีบริการต่างๆที่อำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยว โดยการนำของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่คำที่มุ่งเน้นในการส่งเสริมวิถีชีวิตและเศรษฐกิจท้องถิ่น
สวัสดีครับ ผมชื่อวายโยด่านไทยวัฒนา นายกเทศมนตรีตำบลแม่คำ พื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลแม่คำมีด้วยกันทั้งหมด ห้าจุดเจ็ดห้าเก้า ตารางกิโลเมตร ประชากรประมาณ สี่พันสามร้อย คน มีโครงการเด่นๆสำคัญสำหรับเทศบาลก็คือเรื่องของการจัดการขยะนะครับ วันนี้เทศบาลตำบลแม่คำเรามีการคัดแยกขยะ ปริมาณขยะของเราจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลก็เหลือไม่ถึง พัน กิโลนะครับ ก็ถือว่าเรารณรงค์ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลในการคัดแยกขยะทำให้ลดการเผา แล้วก็เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะลดการเผาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในอนาคตให้ได้
การบริหารจัดการขยะโดยความร่วมมือกับภาคประชาชนในพื้นที่ได้ตระหนักและร่วมมือกันตั้งแต่การแยกขยะให้ถูกประเภทและมีการนำขยะที่ทำลายได้ไปเผาในเตาขยะที่ได้มาตรฐานรวมถึงการจัดการขยะที่สามารถนำกลับมาใช้หรือนำไปแปรรูปให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สำหรับในเรื่องของการพัฒนาเทศบาลตำบลแม่คำเรานะครับ วันนี้เราก็ เรียนรู้จากอดีตเข้าใจปัจจุบันแล้วก็สร้างสรรค์อนาคตนะครับ เราก็มีการเชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดแผนพัฒนาเทศบาลตำบลแม่คำเรานะครับกำหนดเป็นแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว วันนี้การทำงานของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและก็เจ้าหน้าที่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือผู้นำชุมชนและก็พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลแม่คำเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้สำหรับความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับขอบคุณครับ
วัดแม่คำหลวง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ หนึ่งในวัดสำคัญของชุมชน ตั้งอยู่ท่ามกลางความสงบและธรรมชาติ วัดนี้เป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีทางศาสนา และเป็นที่ที่ชาวบ้านมาทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ทั้งยังเป็นจุดที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมล้านนาอันลึกซึ้งที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน
ของดีของเด่นถ้ามาถึงบ้านแม่คำสบเปินแล้วจะต้องได้กินนะครับ นั่นก็คือข้าวซอยนะฮะแต่ว่าถ้าเราพูดตามภาษาของเชียงรายก็คือน้ำเงี้ยวนั่นเองนะครับ และก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ แม่นวล เจ้าเก่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของป้านีนะครับป้านีครับบ้านหลังนี้มีความพิเศษหรือว่ามีความโดดเด่น
เจ้าเจ้า
ยังไงบ้างครับ
คือปอของเจ้านี่เป็นศาลาเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าสร้างบ้านพศสองพันห้าร้อยสิบสองเจ้า
สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบสอง
เจ้าเจ้า
แล้วกับแบบบ้านนี่เป็นห้องแบบเป็นสไตล์หรือว่าเป็นรูปแบบงานสถาปัตยกรรมแบบไหนครับ
อ๋อแบบไทยยองเนี่ยเจ้า
เป็นไทยยองอ๋อ
เจ้าเจ้าเป็นไทยยองเจ้าเจ้า
คุณแม่เป็นชาติพันธุ์ไทยยองนะครับเนาะ
เจ้าเจ้ามาจากลำพูนเจ้า
อ๋อลำพูนเลยมาจากลำพูนเลย
เจ้าเจ้า
บ้านป้านี สถาปัตยกรรมไทยยองแบบดั้งเดิม ที่สร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบสอง
ตีนี่มี อันอย่างแหมตีความพิเศษของของแม่คำครับเออ
ดอกไม้เจ้า
เป็นดอกไม้ตีทำมาจากไม้ไผ่
เจ้าเจ้าคือไม้ไผ่ถ้าเป็นต้นมันก็มีประโยชน์เนาะ
ครับ
คือมาทำเองมันก็เลยมีประโยชน์นิดหน่อย
อ๋อเอาไม้ไผ่มาทำเป็นดอกไม้ประดับ
<laughs> เจ้าเจ้า
ตกแต่งนะครับ
เจ้าเจ้า
นอกจากบ้านโบราณที่หาชมยากนี้แล้วนะครับในเทศบาลตำบลแม่คำเรายังมีศิลปินที่มีชื่อเสียงและมีผลงานในระดับประเทศด้วยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมแหล่งท่องเที่ยวทางด้านศิลปะกันครับ
บ้านอาจารย์ทรงเดชทิพย์ทอง หนึ่งในสถานที่สำคัญของชุมชนที่นำเสนอผลงานศิลปะ อาจารย์ทรงเดชเป็นศิลปินที่มีความโดดเด่นในรูปแบบของงานศิลปะแนวไทยประเพณี งานจิตรกรรมถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกความศรัทธาอุดมคติของความเป็นล้านนาที่ผูกพันกับพุทธศาสนาในบรรยากาศที่สงบสว่างร่มเย็น บ้านของอาจารย์ทรงเดชทิพย์ทองถือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะและสถานที่สำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีผ่านงานศิลปะอันทรงคุณค่า
กลับมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โอโซนฟาร์มนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มและคาเฟ่ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในว่ามีความน่าสนใจยังไงกันบ้างครับ
โอโซนฟาร์ม แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มและคาเฟ่ที่เชิญชวนให้ทุกท่านสัมผัสกับความสดชื่นของธรรมชาติ พร้อมกับลิ้มรสอาหารและเครื่องดื่มที่สดใหม่จากฟาร์ม เป็นจุดพักผ่อนที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่รักในธรรมชาติและการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเทศบาลตำบลแม่คำ ชุมชนที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรม แหล่งเกษตรกรรมที่ยั่งยืน วิถีชีวิตเรียบง่าย เป็นสุข และเหนือสิ่งอื่นใด ประสบการณ์การท่องเที่ยวและเรียนรู้ที่ได้สัมผัสกับความเป็นท้องถิ่น และความมีน้ำใจไมตรีของคนในชุมชน อย่าลืมแวะมาเยี่ยมพวกเรา และร่วมประสบการณ์ที่น่าประทับใจในดินแดนแห่งนี้นะครับ